โครงการเพื่อนฝากแมวไว้ด้วยนะคะ เสียกุชชี่เป็นแมวเพื่อนข้างบ้านนะคะ บรรยากาศแบบนี้กำลังคุกรุ่นเลยค่ะ แขกผู้มีเกียรติกับเจ้าบ้านนะคะ ผู้เหย้าผู้เยือน ลาเต้ เออ ห่วงบ้านเหรอลูก พอจะพากุชชี่ขึ้นข้างบนวิ่งนำหน้าขึ้นไปขู่พ่อพ่อ กุชชี่ต้องทำใจหน่อยนะลูก หืม เดี๋ยวดูเจ้าบ้านดูเจ้าบ้าน ไอ้หน้ารอนี่มันเป็นใครล่ะ แม่พาเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้หน้ารอนี่มันคือใครอ่ะ อ้วนก็อ้วนเป็นถังแก๊ส กินถังแก๊สเข้าไปหรือไง กุชชี่บอกว่า แกก็ไม่ได้ผอมนักหรอกไอ้ลาเต้ แกผอมตายเลย แหมว่าคนอื่นเป็นถังแก๊สตัวเองยังหน้าบานเป็นจานกระด้ง เรากำลังเชื่อมจิตกันนะ บิงซูก็ ขู่เก่งฟอฟอ กุชชี่ก็ขู่เก่งไม่พอไม่แพ้กัน ไม่มีใครยอมใครนะคะ นี่แมวหรืองูจงอางก็ไม่รู้ นี่คือแมวหรืองูจงอางขู่กันเก่ง ข้างล่างคือคุณแม่บิงซูนะคะ สายขู่อยู่แล้ว คนนี้กุชชี่แมวเพื่อนข้างบ้านพอดีเขาไปเที่ยวตจวนะคะก็ฝากดูแลก็เลยหิ้วมาเที่ยวบ้านด้วย อันนี้เป็นแมวเจ้าบ้านนะคะ แมวเจ้าบ้านลาเต้ครับใจดีกับลาเต้ลาเต้ใจดีกับกุชชี่หน่อยได้ไหมกุชชี่มาอยู่ด้วยแป๊บเดียวเอง อย่าห่วงนักเลย